ก็พบกันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับท่านที่ เดินผ่านไปผ่านมานะครับวันนี้ เฉาก๊วยชากังราวของเรานะครับ ก็ได้มาบริการท่านพ่อแม่พี่น้องอีกแล้วครับ อากาศร้อนๆอย่างนี้นะครับสำหรับท่านที่เดินผ่านไปผ่านมานะครับ
ไปไหนก็เจอจริงๆครับใช่ ยึดโลกแล้ว
ซื้อขายไอดีเกมหรือบัตรเติมเกมต้องที่นี่เลย ขั้นเทพ ดอท ไอ เอ็น ดอท ที เอช ลิงก์อยู่ใต้คลิป
กราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกคนเลยนะครับผมอยู่ผมตัง SongDoHe คลิปนี้กล้ามทองมาเว้ยคุณผู้ชมโอ้โห ถามว่าอยากได้ไหมไม่ คือผมมีกล้ามทองอยู่แล้วไงเอาจริงอะผมไม่อยากได้กล้ามฟ้ามากกว่ากล้ามทองอีกนะสำหรับผมกล้ามฟ้ามันสวยกว่ากล้ามทองอีกนะเว้ยเพราะผมหรือเป็นเพราะผมอาจจะเป็นคนชอบสีฟ้าด้วยแหละนะครับเดี๋ยวผมจะมาสุ่มกันตัวนี้นะแต่ไหนๆแต่แว่นแม่งมองไม่ค่อยชัดเลยว่ะแต่ผมไม่อยากถอดแว่นออกกันดิเดี๋ยวฮากันตึมแน่อยากดูอะดิถอดก็ได้ครับ ตาผมบวม แล้วตาเป็นไรพี่ ตาเป็นผัวยายครับ ที่ตาผมบวมได้เนี่ยก็เพราะว่าผมอ่ะกำลังแจกลายเซ็นสาวๆอยู่เว้ยอยู่หน้าเซเว่นและหลังจากนั้นอ่ะมีกลุ่มวัยรุ่นประมาณสามสิบกว่าคนอ่ะตะโกนว่าเฮ้ยนั่นไงเฮียตังรวมมากระทืบผมสามสิบคนอ่ะแต่ผมเป็นแค่เนี้ยนี่โชคดีมากแล้วนะที่ผมเป็นแค่เนี้ยและไอเด็กวัยรุ่นพวกนั้นเจอผมควักมาปุ๊บกำลังจะควักเลยแม่งหนีก่อนแม่งเอ้ยผมกำลังจะควักปากกาให้ว่าเออจะเอาลายเซ็นเหรอครับอะไรอย่างเงี้ยแต่มันหนีก่อนไง
เหมือนมึงเหวออะ
ไร้สาระแล้วเอาเรื่องจริงเลยก็คือผมอ่ะได้ไปงานวันเกิดเพื่อนแล้วก็แบบกินเล่นอะไรไปเรื่อยนั่นแหละครับแต่ว่าก็เมาอะไรแล้วตื่นเช้ามามันก็เป็นเองนะเว้ยผมก็ไม่รู้มันเป็นได้ไงไงอะอยู่ดีมันเป็นเองนะครับช่างเถอะเรามาเข้าสู่คลิปกันดีกว่านะครับวันนี้ก็ดูผมตาบวมอ่ะดูผมตาบวมไปแล้วกันนะครับ ของเข้ามาในวันนี้นะครับผมนะก็มีทั้ง พระใส่จีวรแล้วทรงพลังเนี่ยอยากได้มีพระเข้ามานะครับผมนะแล้วก็ใน Lucky Royale นะครับผมเป็นกล้ามทองนะครับวันนี้ผมจะมาเอากล้ามเงินนะครับด้วยงบ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมนะก็มาดูกันว่าผมจะได้ไหมแต่ก่อนที่ผมจะไปเอางบ เจ็ดพันห้าร้อย นะครับผมต้องแบบทำให้จิตใจสงบสงบก่อนนะครับด้วยการที่ผมจะต้องเข้าสู่ช่วงธรรมะธรรมโมกับเขาบ้างหน่อยแล้วกันนะโอ้ยก็ ใส่จีวรแล้วทรงพลังขึ้นมาหน่อยนะครับช่วงนี้อืม โอเคดูหัวด้วย ปิ๊งไงเป็นไง ผมว่าเซตนี้คนใส่กันเยอะคอยดูเชื่อผมดิสุดยอดไปเลย จี เอ็ม เห็นเขาว่าเซิร์ฟอินโดมาใน Lucky มาใน Lucky แบบเป็นในนี่ใช่ไหมแบบเป็นแบบ Gold Royale อย่างเงี้ยใช่ปะนี่มันเซิร์ฟไทยก็นี่มันเซิร์ฟไทยอะครับอืมธรรมดามันคนละเซิร์ฟกัน สุดยอดเลยว่ะ จี เอ็ม ช่วงนี้กอบโกยอะไรได้ก็กอบโกยก่อนนะเพราะว่าโควิดไงอืมเศรษฐกิจสุดขอกอบโกยหน่อยละกันอย่าพูดเยอะเดี๋ยว Free Fire Creator กูบินในสัตว์อ่ะคุณผู้ชมครับก็กล้ามทองครับผมเอ้ยไม่ใช่กล้ามน้ำเงินนะเพราะกล้ามทองเราได้แล้วผมต้องการแค่สองพินเขียวเท่านั้นลุยเลยครับสองพินเขียวผมจะหมดเท่าไหร่นะครับผมมา music เพลง สองพินเขียวเท่านั้น เนี่ยมึงเล่นลิ้นอ่ะเนี่ย เนี่ยมึงเล่นลิ้นอ่ะ ไป กดเลยแล้วกัน ไม่รอละอือหือ มาแล้วครับ สองอันไปทีเดียวโอ้โหอันเดียว สุดยอดไปเลย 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 เกินไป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 บางทีก็เกินไป บางทีก็เกินไปนะบางทีก็เกินไปนะ เดี๋ยวกูเหลือ สองพันห้าร้อย แล้วเฮ้ย พินเขียวอันเดียว พินเขียวอันเดียว จี เอ็ม ไอ้ คือผมอะคิดในใจไว้นะประมาณ สองพัน สามพัน ผมตีไว้แค่เนี้ยนี่แม่งล่อกูไปแบบ <laughs> งบ เจ็ดพัน กูไอ้เหี้ยคุ้มไหมเนี่ยกูรู้สึกไม่คุ้มเลยว่ะเอาจริงสามพินเขียวถึงจะได้หมดโอ้โหนี่หมดเป็นหมื่นเพชรชัวร์แน่เลยเพราะว่าเมื่อกี้ผมมีประมาณหกร้อย หก หกพันกว่านะโอ้โหสุดยอดถ้าใครจะสุ่มอะไรก็คีดี คีดีนะครับคีดีแม่งก็เอากลับมาขายอยู่ดีมันไม่ใช่ของแรครับมันไม่ใช่ของแรขนาดถ้าบักธงอ่ะยังไม่แลเลยทุกคนคิดดู
ใครบอกว่าถ้าปักของเป็นของแรใครบอก
เกมพูดเองอ่ะอืมถ้าบักธงไม่แลอ่ะนะของราคาแบบเป็นหมื่นๆอ่ะแต่มันไม่แรงไงอืมก็ไม่แรงไงก็อย่างที่เขาบอกมันไม่แรงแต่อยากขายเป็นหมื่นอ่ะเออทำไมหรออืม
ไม่ไม่มีตังค์ซื้อก็ไม่ต้องซื้อ
เรียบร้อย Free Fire Creator กูบินแล้ววันเนี้ย
ชอบสร้างความขัดแย้ง
อ่ะแรกเลยแล้วกันนะครับคุณผู้ชมบับ มีกล้ามทองอยู่แล้วดีๆไอ้สัตว์ทะลึ่งไงอยากได้กล้ามกล้ามเงินไงอืมทะลึ่งไงคือผมเป็นคนที่ชอบอะไรสีฟ้านะครับแล้วเดี๋ยวล่าสุดดาบคาตานะกำลังจะเข้าด้วยอันนี้ผมไปดูรีวิวจากเซิร์ฟเซิร์ฟนอกมานะดาบคาตานะสีดำดำลายฟ้าอะไรอย่างเงี้ยนะออร่าฟ้าฟ้าอะไรเงี้ยกำลังจะเข้าคือผมชอบมากอะไรที่เป็นสีฟ้านะครับผมจะจะเหมาให้หมดเลยนะแต่ไม่รู้จะมาตอนไหนนะแต่ผมเห็นในกลุ่มอ่ะมันหลุดมาแล้วว่าดาบคาตานะสีฟ้ามันมาขายในเป็นโค้ดใน เอส อ่ะก็คือแบบคือต้องซื้อ เอส มาเพื่อที่จะแบบเอาโค้ดอะไรประมาณนี้นะครับอืมผมก็ไม่แน่ใจนะก็เดี๋ยวรอเขาประกาศอีกทีแล้วกันเพราะตอนนี้ผมก็ไปหาซื้อมันก็ไม่เจอนะแต่ผมเห็นในกลุ่ม Free Fire เกาะสวรรค์อะไรเงี้ยเขาโพสต์กันไงนะครับเดี๋ยวถ้ามาเดี๋ยวผมจะเหมาเหมาโค้กเหมาไม่เหมาโค้กนี่เหมาเอสเห็นมาในในเอสเนี่ยเดี๋ยวผมจะเหมาเอสเป็นลังแบบตั้งข้างหลังผมเยอะๆเลยนะครับก็ถ้าเอสเห็นคลิปนี้นะครับผมขอสปอนเซอร์ก็ดีนะครับเพราะ ชอบกินเหมือนกันนะผมนะที่บ้านนี่กินเอสเป็นประจำนะครับผมแบบส่งเป๊ปซี่โค้กอะไรเงี้ยไม่ได้กินนะครับกินแต่เอสนะครับที่บ้านอ่ะเอาจริงนะอืมก็เห็นคลิปนี้แล้วก็เข้าหน่อยก็ดีนะครับ <laughs> โอเคผมก็จบไปแล้วนะครับผมสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้าใครชอบคลิปวิดีโอนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยแล้วกันนะผมไว้เจอใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายครับ